สวัสดีครับพบกับช่องนายรุ Channel นะครับวันนี้เราจะ ไปหาปลากันเช่นเคยนะครับกับทีมงานนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับว่าเราจะไปเจออะไรมั่งนะครับก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe ช่องนายรุ Channel ด้วยนะครับแล้วไปดูกันครับลุยเฮ้ ตอนนี้เราก็อยู่จุดที่เราจะต้องหา <laughs> อยู่จุดอยู่จุดอยู่จุด <laughs> เห็นหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่จุดนะครับที่เราจะมาหาปลากันนะครับตรงนี้นะครับก็เป็น อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่เรามาก็ไม่ใช่เขตอนุรักษ์นะครับก็เป็นเขตที่สามารถ หาปลาได้นะครับ ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวเกิดเรื่องดราม่านี่ไม่เอานะ
ตอนนี้ก็ กำลังเตรียมพร้อม
หน้ากากตรงนี้นะครับเราต้องขัดก่อน นะครับ
โอ้โหครับอีกแล้วนะฮะโอ้โหครับตอนนี้กำลังจะ
เกินไป
สวยงามมากเลยครับ ขี้ขี้ปูไม่เอา
ก็ได้แล้วอะไร
<laughs> กระดาอยู่เนี่ย
เออ
ก็ซูมไปแล้ว ตัดเสียงออกเลยเนอะ โอเคนะ ฮะตอนนี้ จะลงไปแล้ว
ไม่ไหว หนาวมาก
โอ้ครับ ตอนนี้นะครับโอ้โห โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับอีกหนึ่งนะฮะ โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับอีกหนึ่งนะฮะ โอ้โหนะครับ ปลามู <laughs> ครับผมครับ ไม่กล้าลงนะฮะตอนนี้ ไม่กล้าลงนะหนาวเกินนะ ต้องดำอย่างนั้นเอานะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหครับลงไปแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็ลงไปอีกหนึ่งนะฮะ โอ้โหครับลงไปอีกแล้วฮะหนึ่ง ตอนนี้ ดำดูเชิงนะฮะ ลงไปอีกหนึ่งนะฮะ นะฮะในการมาหาปลานะครับโอ้โหต้องมีถุงมือนะอุปกรณ์เตรียมพร้อม
หนาวมากครับ
ตอนนี้นะฮะ
อุณหภูมิบนบกเนี่ยประมาณ
เจ็ดองศา
ยี่สิบเจ็ดนะครับ
โอ้
แต่ในน้ำนี่ ประมาณยี่สิบ
ติดลบเปล่า นะฮะ เก็บไปอีกหนึ่งนะครับ โอ้โห ตอนนี้ชูหน่อยครับ ชูหน่อยครับครัวชูหน่อยครับ โอ้โหครับ เก่งมากครับผม สุดยอด ปลาหนามนะฮะ
งั้นเอาวะ
อ่านี่ครับ ปลาปูดครับ
โอ้โหครับ ตอนนี้
นี่อะไรอ่ะ
โอ้โหครับ ลงไปแล้วนะฮะ
ของจริงครับของจริง
ของจริงจริงๆเลย
เห็นไหม
ลงที่หัวไหม
ครับผม
โอ้น้ำแรงมาก
ตอนนี้นะฮะ ได้มาอีกหนึ่งแล้วฮะ เป็นกุ้งนะครับ กุ้งฝอยบ้านเราเนี่ย
โอ้ยจะลุดจะลุดจะลุด
ได้อีกกุ้งมานะไม่อีแนว
โอ้แม่ดี
โอ้โหครับ
เกือบแล้วฮะโอ้
ตัวโตมาเลยครับ ประมาณสามนิ้วได้ ไหนโชว์หน่อยฮะ ได้มาอีกหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะฮะปลามูดนะครับปลามูดภาษากลางเรียกปลาอะไรไม่รู้นะ
ปลามูดหน้าน้องเป็นน้องอ่ะ
โอ้โหครับ
อะไรเลยเลย
โอ้โห โอ้ครับ โอ้ โอ้โหนะตอนนี้ได้อีกแล้วนะฮะโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย โอ้โหครับไม่อยากจะคุยเลยสลาน้ำครับแถวบ้านเรียก เอา ขึ้นมารอบนี้โอ้โหไม่เหลือครับจุบหน่อยจุบหน่อย เออ สุนนะฮะ
ตอนนี้หนาวนะครับรวมถึงตากล้องด้วยมือสั่นหมดเลย เราต้องมาก่อไฟกันก่อนนะครับ อุณหภูมิในน้ำนะเย็นมากเลย
เมื่อกี้บอกว่ายี่สิบตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับเหลือสักสิบห้าได้อยู่
ขาล่างขาล่างอ๋อ
ยากใจน้องก็บอกต้องเป็นแฟนกันขึ้นยากใจหลาย
พอแล้วพอแล้วอันนี้วางบน
นี่วางวางวางบนวอร์มก่อนสองสองสองแผ่น
ไอ้ปุ่นนี่แก
เย็นมาก ไม่ไหวเลยครับ โอ้โห
โอ้โหครับตอนนี้
เนี่ยนั่น
เนี่ยนั่น ลงน้ำเซียนจะไม่ถามหาห่มเลย เปลี่ยนหมายครับตอนนี้หมายที่เรามาเมื่อกี้ครับปลาหมดแล้วครับตอนนี้สังเกตดูจากหมายครับมีเศษไม้มีหินแตกนะครับอาจจะมีปลาอยู่ตามรูตามเศษไม้ครับ
ว้าว ว่าไงครับเซียนบ๊อบ ตอนนี้โอกาสที่เราจะได้ปลาตัวใหญ่ๆมีไหมครับ
ตัวใหญ่ๆเหรอไม่น่าจะมีนะครับ ผมเป็นเซียนลูกแม่น้ำน่านนะ
ประสบการณ์
ก็น่าจะมีอยู่ปลาแต่ไม่ใหญ่
ครับผม อ๋อ ได้ครับได้ แน่นอน ไม่อยากลงเลยอะน้ำอะ
เลยปลาแล้วเสริมก็ตามมาเลยครับ ไปแล้วโอ้โห
หายเหี้ย
ระหว่างนี้ทุกคนหาปลาอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียม ฟืนนะครับแล้วก็ไม้สำหรับ ที่จะเสียบ ปลานะครับเพื่อย่างนะครับเดี๋ยวเราจะ มาเตรียมพร้อมๆกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวตรงนี้ นะครับเตรียมฟืนไว้ เพื่อจะเป็นถ่านนะครับในการ ย่างปลา ลำบากหน่อยนะครับ เฮ้ยเหี้ย เล็มไหน
ไอ้สัตว์ งูปุงหาพี่ไอ้เกี้ย ยัน ว่ายมาบีปัดปัดปัดมาหาเรา
มึงใส่
ฮะ
มึงใส่อ่ะ
งูหูอย่างใหญ่ไอ้
ว้า
โอ้ฮ่ายังกุ้ย กับปุเลี้ยงคนเดียว เอามือปัดนางงูจีเอา ปุงมาหา เอาปุเลี้ยงควางเนี่ยเนี่ยเนี่ย
งูแบบอยู่อ่ะฮะเล่นนั่นน่ะเนี่ยเล่นอะไรยิ่งมีตัวงูงูใส่ เสียแล้วผมก็ข้างอยู่นี่ประจำก็โลตัวไงก็ประจำงู
ดังเอาเหล็ม
มีแล้วงูมันตบปุ๊บปุ๊บมันอยู่แหละ ลอยเอาบาทเดียวหักเอาไปป้ายหักเอา
เมื่อกี้มันปุ่งมาหาพี่จะจะถึงแล้วนะ
บอกมันกลัวน้ำเจียวเขาก็กลัวน้ำเจียวมันก็หนี
มึงเข้าใจเหรอ ปีหันมันอะ อยู่บนหัน ยังมามันหันปีปุ๊บปีอีหนีมันเนาะ มันปุ่งมาคนว่ามันจะหนี
เดี๋ยวนี้ผมจะบ่ไหวอ่ะนี่
เอามืออีอ่ะ ปัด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 อี
บ่ไหวมึงไป
แหมข้างกำเหลี่ยมฮะ ถอดหน้ากากกันแบบจ้างไง
อ่ะ
ใส่เสื้อยาวผม
เสนาการสู้ต่อครับอีกรอบ
ปุ่นเลยมีรูปุ่น ไหวอะ
เย็ดเค
โจ้ฮะเราเลย
อืม อ่ะ เย็ดเค โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
สวยมาก
ตอนเย็นฮะ มีปลาอะไรบ้างครับ เอา
อันนี้ปลาปลาดอกทองนะครับ
อ๋อ โอเคฮะ
ทองนะครับ
อ้าว
อันนี้ปลาอะไรวะ
ดอกทอง
อันนี้นี่ปลา
ไม่ใช่ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ปลาอะไรวะ
อืมปลาปลาปลาหมูเขาเรียกปลาหมูครับ
ปลา
แต่
เพราะว่ามันเป็นเขี้ยวเขี้ยวตรงนี้
ปลาหมู
อ๋อเชี่ยวตรงนี้นะครับเหมือน
อ๋อเดี๋ยวนะ
คล้ายๆหมูป่า
คล้ายหมูปลาเขาเรียกปลาหมูอ่ะ
อ๋อโอเคครับ ปลาหมู
เออ
จบเลย
กินได้ขี้หนึ่งคนได้ไหม
อ่ะล้างเมื่อกี้ก็ตกอีกแล้ว ปลาอะไรนะฮะ ปลาอะไรนะฮะสองตัวนี้ปลาอะไรนะ
ฟิช
ฮะ
ฟิช
ไอ้ยังเนี่ย อุ้ยผมเนี่ย
ฝีมือครับฝีมือ
โอ้โห
ฝีมือการทาทาเกลือ <laughs> ผม
ครับ
ปลากระป๋องปลากระป๋องรสซา ไปให้ไปหน้าสื่อปลาตรงดังไฟเปิดฝากินโลด
แล้วคืนนี้มันของหวานเดี๋ยวก็ แล้วมันก็หวาน
อื
เขากับรถ
ว้าว
กินตั้งคีแล้วแหละ รสชาติไม่เหมือนกับ ปลาบ้านเราเลยนะฮะ ปลาแม่น้ำปลาแม่น้ำเลย
ปลา นี่ปลาปลาแอฟริกา
เอาไว้ระวังระวังระวัง
โอ้โหเพิ่งสุกๆนะครับ ตัวนี้ เอ็ม
เหมือน
วี พี นะครับ
ปลากระป๋อง
สมัครน้ำเย็นไอ้นี่แม่งก็ขายอีกนะก็ล่อง
เนาะปลาหัวขี้ขวยมันล้นอีกอะ
โหโหโหไปอยู่โหไง เย่อยู่ เย่บอดยงเนาะ
โอเคตอนนี้มีการท้าทายกันเกิดขึ้นนะครับ
อ๋อ
เรามีเกมกันโดยที่เราจะเขวี้ยงหินนะครับให้กระทบน้ำได้มากที่สุดถ้าใครนะครับ
ไล่หลายเด้งกว่า
อ่าถ้าใครนะครับเขวี้ยงหินเนี่ยกระทบลงน้ำนะครับไปไกลแล้วก็ กระทบ จำนวนครั้งหนึ่งมากที่สุดนะครับถือว่าเป็นคนชนะนะครับเดี๋ยวอันนี้มาดูครับว่าเราซ้อมก่อนครับดูนะครับ
มาซ่อม
เอาแต่ สาธิตเริ่มจ้า
ผมจะสาธิตครับนี่ ดูนะ
อ่ะ คนนู้นคนที่หนึ่งคนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งนะ
คนที่สอง
กลัวมันจะกระโดดข้ามฝั่งไป
คนที่สอง
คนที่สาม
ฝั่งนึงอ่ะ
ผมผมเป็นคนที่สามเองแล้วตากล้องเป็นคนที่สี่นะครับ
อ่า โอเคครับผม โอเคครับได้ครับ
โอเคครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเราถ้า
ผมกลัวแม่น้ำไม่พอผมต้องได้แม่น้ำเจ้าพระยา
ดู
ดูนะ ดูมีการสต็อกอย่างนี้ ดู
โอ้ย โอ้ยสุดยอดอ่ะสุดยอดครับเท่าไหร่ครับเมื่อกี้นับได้เท่าไหร่
ไม่รู้ครับประมาณยี่สิบแปดครั้งอ่ะ
โอ้โหเกินไป
ตายหาไอ้เหี้ยบอกแล้วผม ออกหน้ากองดีดีดี
เออเออดีดี มามามาคนที่สองครับคนที่สองว่าไง เอ้าพึบ ไม่ ผ่านนะไม่ผ่านนะคนที่สองนับได้อยู่นะได้อยู่
ประมาณห้าหกครั้ง
สักสิบหนึ่งสักสิบหนึ่ง
ประมาณหกครั้งนะ
ทีสองแปดหนึ่ง
นี่ไปหาคนที่สามไปหา หมึงหินอยู่นะ
มาพร้อมแล้วครับดูหินที่เราเลือกใช้นะครับแบนๆอย่างนี้เผื่อจะได้เปรียบ
โอ้ อ่า โอเคฮะ
อ่ะ
อ่าหนึ่งเอาเอาเอาระวัง เอาสอง
ไปแล้วนะ
เลย ขวานั่น
อ่าครับคนที่สี่
โอเคครับผมได้นะครับ
ใครแพ้โดดน้ำนะครับวันนี้โดดน้ำเช่นเดิมนะครับ
ดูครับโอ้โห อันนี้บอกว่าอะไรครับเมื่อกี้
ฮะ
อะไรนะฮะ
อะไรนะ กี่กรัมนะ
อ่าโอเคพร้อมยัง
อ้าว
ไป
เอาเลยเอาเลย
แหน่ เอานะ
โอเค ไปหนึ่งสองไป
หนึ่งสอง
สองไป
หนึ่งสอง
ไม่ถึงสี่ครั้งครับสองคำเรียบร้อย
กูอายไปแล้ว เนาะ
ทำไป
นี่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 มานี่มานี่ ไอ้กระจอก มานี่ เนาะ เอาหน้าสองกรัมละ
เอ สามสี่คำโอ้
เนี่ยอย่างนี้เมาแล้วขวาง แป๊ดละ ไอ้ยี่ไปยกไว้
โอเคครับถ้าลูกนี้คุณไอซ์นะครับ
ครับผม
ปาได้เจ็ดครั้งเดี๋ยวจะให้ว่ายน้ำไปกลับ
มึงมึง ใครใครไหวอ่ะ เดี๋ยวก่อน
ครับอ้าวเรียบร้อย ตันได้ถามยัง
พอเถอะพอเถอะกูไม่เล่นละอันนี้นะ
ไม่ได้ถงได้ถามสุข เกินห้าคำ
กลัว
ห้าคำห้านี่ห้าคำนะผม เราสามขวดปีหมูกระทะผมหมูกระทะแบบนี้ เรียบร้อยเข่งหมูกระทะแล้วจี้นะ
เดี๋ยวก่อนฟังไปจบเจอเอาไหม
โอ้ยปลาจิบแขน ครับ
พอดีเนี่ย
การพนันเกิดขึ้นนะครับ ดูครับ
ถ้า ถ้า
ดูลูก อ่า
ถ้า ถ้าได้ ครั้งเดียวคุณต้องวิดพื้น
ยี่สิบ
ห้าสิบดีกว่า
ยี่สิบ
เออยี่สิบขึ้นสุดลงสุดนะ
ยี่สิบได้ครับ
โอเค
ถ้าอันนี้มันเกินครั้งหนึ่งหรือสองครั้งขึ้นไปนะครับ
อ่า
ลงยี่สิบ
โอเคครับขึ้นสุดลงสุด
โอเคครับดูดูขนาดลูกหินก่อนนะครับโอ้ไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะครับผม
โอ
ถ้ามันล่อนบนน้ำได้เกินสองทีนี่คนนี้นะครับ ไม่ได้วิดพื้นนะครับ
เกินทีเดียวเกินทีเดียวสองทีขึ้นไป
ถ้าคนนี้นะครับลงครั้งเดียวจมน้ำเลยคนนี้วิดพื้นยี่สิบนะครับผม
เอาไงครับ เอาไง
เอาครับเอาเอา
เอาให้คิดดีๆ
พี่ไอ้ครับ
ไม่ไม่เอาคิดดีละเอาเอาเลย
อ่าคิดดีแล้วนะครับผม
เอาเลย มึงคิดดีหรือยังเนี่ย
อ่า
เออ
โอเคนะ เดี๋ยววิธีกันไปอย่างนี้ครับ
เออ
นี่
นี
เออ่เอา
นี่สองทีผมชนะเลย
เออเอา โอ้โหแหวกแหวกยังลังขึ้น ไป มาเลยมาเลยครับมาเลยครับตอนนี้
เรียบร้อย เจ้าของคลิปโดนอีกแล้ววันนี้
ที่เปียงเนี่ยที่เปียงเปียงเนี่ยครับ อ้าวเดี๋ยวนะครับถ้าเตรียมกันดิทำเตรียมเตรียมกันดิเออถ้าเตรียม อ้าว หนึ่งเออไม่ได้นะฮะเออตรงตรง โอเคครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
แปดสิบเก้ายี่สิบโอ้โหสุดยอดครับ โอเค
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่เราได้มาหาปลาที่น้ำน่านเหมือนเดิมนะครับก็เป็น อี พี สองละ ก็ขอฝากหน่อยนะครับเวลาเรามาหาอาหารเนี่ยหาปลานะครับหรือมาเที่ยวในแหล่งธรรมชาตินะครับก็ฝากเก็บเศษขยะติดไม้ติดมือกลับไปทิ้งด้วยนะครับที่ที่ถูกต้อง นะครับก็อย่าทำลายในธรรมชาติเลยนะครับก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมหน่อยนะครับว่าปัจจุบันนะครับก็หันมาอยู่กับสิ่งแวดล้อมเยอะมากขึ้นแล้วนะครับก็ดูแลรักษากันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์คลิปและคอมเมนต์นะครับ ติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่ช่องนายรู้ Channel นะครับขอฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ เกิดน้ำมันหมดนะฮะ
เหตุสุดวิสัยนะ
อ่านเลย อ่านไปเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มากันเลย บ๊ายบาย